พลังอันน่าตื่นตาตื่นใจของจินตนาการ พลัง พลังอันน่าตื่นตาตื่นใจของจินตนาการ วิธีการจัดประชุมสมาชิกในจินตนาการของผมอาจแตกต่างไปตามบุคลิกลักษณะที่ผมสนใจ ผมได้ศึกษาชีวประวัติของแต่ละคนด้วยความอุตสาหะ หลังจากหลายเดือนผ่านไปผมประหลาดใจว่าแต่ละครั้งที่ผมจัดประชุมปรึกษาในจินตนาการเริ่มกลายเป็นความจริงสำหรับผมมากขึ้นบุคคลทั้งเก้าพัฒนาบุคลิกบุคลิกลักษณะเฉพาะตัวขึ้นมาจนผมแปลกใจตัวอย่างเช่นลิงคอล์นพัฒนานิสัยมาสายบ่อยๆแล้วเดินไปรอบๆอย่างเอาจริงเอาจังเขามักจะมีสีหน้าเคร่งเครียดผมไม่ค่อยเห็นเขายิ้มเลยด้วยลักษณะที่เป็นคนอื่นไปไม่ได้ของเบอร์แบงค์และเพนซึ่งมักโอนอ่อนผ่อนตามด้วยการใช้คำพูดอย่างมีสติปัญญาอีกทั้งยังเป็นการสนทนาที่ดำเนินไปอย่างฉลาดหลักแหลมซึ่งดูเหมือนทำให้สมาชิกคนอื่นในที่ประชุมตกใจมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เบอร์แบงค์มาสายเขาเข้ามาด้วยท่าทีตื่นเต้นและกระตือรือร้นเนื่องจากการทดลองที่เขากำลังทำอยู่เขาหวังว่าจะสามารถปลูกต้นแอปเปิลบนต้นไม้ชนิดใดๆก็ได้ เพนทำเสียงแข็งแล้วเตือนเขาว่าแอปเปิลนี่นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของความยุ่งยากระหว่างชายและหญิงดาร์วินหัวเราะเบาๆแล้วแนะนำว่าเพนควรจะเฝ้าระวังซาตานไว้ในขณะที่เขาไปในป่าเพื่อเก็บแอปเปิลมันมักจะกลายเป็นกลายร่างเป็นงูใหญ่อีเมอร์สันให้ข้อสังเกตว่าไม่มีซาตานก็ไม่มีแอปเปิลนโปเลียนก็กล่าวขึ้นมาว่าไม่มีแอปเปิลก็ไม่มีไม่ก็ไม่มีชาติการประชุมกลายเป็นความจริงจนผมเริ่มกลัวผลที่จะตามมาทำให้ผมหยุดการประชุมไปหลายเดือนประสบการณ์นี้แปลกจนไม่สามารถอธิบายได้ผมกลัวว่าถ้าขืนประชุมต่อไปผมอาจจะลืมความจริงไปว่าการประชุมนั้นเป็นเพียงประสบการณ์ในจินตนาการของตัวเองเท่านั้นในการเขียนหนังสือเล่มนี้นับเป็นครั้งแรกที่ผมมีความกล้าพอที่จะพูดถึงทัศนคติส่วนตัวของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าผมอธิบายประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดานี้ใครๆคงจะเข้าใจผมผิดไปเป็นแน่ปัจจุบันผมมีความกล้าพอที่จะเปิดเผยมันออกมาเป็นตัวหนังสือเนื่องจากผมใส่ใจกับการที่คนอื่นเขาจะว่าเอาน้อยน้อยกว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาแม้แต่ คณะสมาชิกของผมอาจเป็นเพียงนิยาย แต่การประชุมมีอยู่แต่ในจินตนาการของผมเท่านั้น แต่พวกเขาก็ได้ชักนำผมไปสู่ประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น เร้าอารมณ์ให้ผมซาบซึ้งถึงความยิ่งใหญ่ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และสร้างแรงบันดาลใจให้ผมซื่อสัตย์และกล้าหาญชัดเจนในการแสดงความคิดเห็นของตัวเอง บทวิจารณ์แม้ว่าประสบการณ์ของนโปเลียนฮิลเกี่ยวกับที่ปรึกษาในจินตนาการของเขาจะดูธรรมดาธรรมดาในตอนต้นที่ได้อ่าน แต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักแต่งนวนิยายทุกยุคทุกสมัย การที่นักเขียนจะได้เริ่มเขียนหนังสือเล่มหนึ่งนั้นจะมีจุดหนึ่งที่บุคลิกลักษณะของตัวละครจะต้อง จะต้องกระจ่างชัดในใจของนักเขียนบุคลิกภาพของตัวละครเหล่านั้นจะได้เริ่มอธิบายเค้าโครงเรื่องที่นักเขียนไม่เคยวางแผนมาก่อน ความคิดนี้มักจะเข้ามาสู่นักเขียนเมื่อเขาหรือเธอได้ผสมผสานกลมกลืนไปกับบุคลิกลักษณะอย่างสมบูรณ์และเข้าไปอยู่ในในชีวิตจริงที่นักเขียนไม่เคยประสบมาก่อน จิตแพทย์นักจิตบำบัดและผู้เชี่ยวชาญในการสร้างแรงจูงใจก็ใช้ปรากฏการณ์นี้เวลาที่พวกเขาทำงานกับการแสดงบทบาทขั้นตอนที่ใช้คือการร้องขอให้สองคนแสดงบทละครออกมาถ้าเขาอยู่ในสถานะของอีกคน ถ้าสิ่งเหล่านี้ภายใต้สถานการณ์ซึ่งผู้ร่วมไม่ลำบากใจหรือไม่มีสำนึกแห่งความเป็นตัวเองอยู่ และถ้าผู้นั้นยอมให้ตัวเองจมลงในภวังค์และพยายามอย่างจริงจังที่จะกลายเป็นบุคคลอื่นผมผลที่ออกมานั้นประหลาดใจมากซึ่งขึ้นกับการที่คุณมีศรัทธาในการเข้าถึงมันคุณไม่เพียงแต่สามารถรับรู้ถึงความคิดของผู้อื่นเท่านั้นยังเกิดความอยากรู้มีการรับรู้ความรู้สึกอย่างที่คนอื่นรู้สึกและได้เข้าใจปฏิปฏิกิริยาหรือแรงจูงใจของผู้อื่นอย่างแท้จริงอีกด้วยเหตุผลในวิธีการที่ทำงานของมันนั้นเป็นเรื่องลึกลับพอๆกับเหตุผลว่าทำไมคุณจึงเกิดมีสังหรณ์ได้การที่จินตนาการของคุณสร้างสรรค์บุคลิกภาพโดยไม่มีการยับยั้งขัดขวางดังนั้นเมื่อคุณคิดผ่านบุคลิกภาพนั้นจิตใจของคุณจะถูกจำกัดน้อยกว่าปกติอย่างไรก็ดีข้อเท็จจริงก็คือการที่คุณใช้จินตนาการส่งตัวตนของตัวเองไปสู่บุคลิกลักษณะของคนอื่นนั้นคุณได้เปิดใจให้กับแนวคิดซึ่งปกติคุณไม่เคยมีมาก่อนและคุณยังสามารถใช้ภาวะจิตใจนี้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนปณิธานเป็นความสำเร็จได้อีกด้วย